โอมุชูเปอร์สวัสดีครับนี่ขอเสนอขนมเลเด็กดอยครับกรอบอร่อยขนาดไหนมาดูกันครับพี่ๆวันนี้ผมน้ำมือและเจ้าเนนี่หิวกันมากๆมันฝรั่งมาพอดีตอนแรกว่าจะเอาไปแกงไปเอามาอยากกินขนมมากกว่า
วัน จะ จี ได้ ต อบ
ก็เลยจะเอามาทอดเป็นขนมเลเด็กดอยกินกันครับหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงลุ้นเป็นพวงกันเลยนะครับ
ครับ มา เมื่อกลับมาถึงบ้าน
สิ่งแรกที่จะทำผมกับเจ้านี่จะช่วยกันปอกเปลือกกันเลยครับขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะผมกับเจ้านี่ปอกเปลือกมาฝรั่งไม่ค่อยเก่งครับสำหรับมันฝรั่งภาษากะเหรี่ยงจะพูดว่าหมะลูช่วงที่ผมกับเจ้านี่ช่วยกันปอกเปลือกเวลานี้น้องมือก่อไฟเอาน้ำมาต้มเรียบร้อยแล้วครับหลังจากปอกเปลือกมาลูเสร็จแล้วผมก็จะต้องเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะพอล้างสะอาดดีก็เอาเทลงบนขันโตกแบบนี้เลยครับไม่รอช้าเรามาทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือซอยเป็นแผ่นๆทำสองคนช้าน้องมือก็มาช่วยซอยด้วยเลยครับ
ครับ ไป ครับ หลัง ผม ครับ ผม ครับ นั่น เมื่อ น้อง พอใกล้จะเสร็จ
ผมก็เอาเกลือมาละลายน้ำก่อนเลยครับ ตอนนี้ก็ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วแผ่นสวยๆเหมือนกันนะเนี่ย
เป็น
ผมกับเจ้านี่ก็มาช่วยกัน เอามาแช่เกลือต่อเลยครับ
นอกจากนี้
ผมใส่ปูนขาวแช่ไปอีกด้วยนะครับแช่ทิ้งไว้ประมาณ10
ครับ
นาที
พอได้ที่ก็เอาออกมา
เสร็จแล้วเราก็ไม่เอาไปทอดเลยนะครับ เราจะเอาไปตากแห้งอีกสักพักหนึ่ง ตอนเอามาทอดจะได้กรอบๆครับ ตอนนี้ก็ให้เจ้านี่เป็นคนทำอีกแล้วครับ
พอผ่านไปอีกสักพัก
ตอนนี้ผมกับน้องมะหมูพร้อมที่จะเอาไปทอดแล้วครับ ไม่รอช้าเรามาตั้งกระทะกันเลย ช่วยกันถึง3คนว่าไม่นานก็จะได้กินแล้วครับทอดกลิ่นหอมมากๆ
คิด ตอน
และสีมันฝรั่งเหลืองสวยสุดๆไม่รู้ออกมาจะเป็นยังไงคิดว่าน่าจะอร่อยอยู่ครับรอบแรกได้แล้วสีสวยมากกับน้องมะหมูชิมแล้วกรอบอร่อยอยู่นะ
ไม่ แต่ รอบ ผม
เมื่อรอบแรกได้แล้วรอบ2รอบ3ก็จะมาเรื่อยๆครับในเวลานี้ก็ได้มาเยอะแล้วนะครับสำหรับขนมเลเด็กดอยกินไหมครับพี่ๆกัน3คนครั้งก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะต่อด้วยใส่เครื่องปรุงมาม่าอีกสักหน่อยคนให้เข้ากันเพียงแค่นี้ก็จะได้กินขนมเลเด็กดอยอร่อยๆแล้วครับผมน้ำมันมือและเจ้านี่หิวกันมากแล้ว
รอบ และ ครับ น่า ช่วย แรก ต่อ คน ผม
เดี๋ยวจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับมาครับพี่ๆมีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ
มา